พี่ครับผมสอบถามหน่อยครับกรณีไฟไหม้ห้องมันไหม้หมดเลยครับทั้งพาสทั้งบัตรประชาชนอะถ้าในกรณีแบบนี้นะคะน้องจะใช้เหตุผลว่าไฟไหม้ตามจริงก็ได้นะคะแต่มันก็ต้องมีใบแจ้งความนะคะในการไปทำพาสปอร์ตว่าไฟไหม้หรือจะเอาเหตุผลที่ง่ายที่คนทั่วไปเขาใช้กันนะคะคือถ้าคนไหนไม่มีพาสปอร์ตไปทำนะคะมันหมดอายุแล้วถ้าคุณไม่ถือพาสไปด้วยเนี่ยไม่มีเล่มเก่านะคะหรือบัตรประชาชนเนี่ยถ้าไม่มีของเดิมไปด้วยเนี่ย ให้ใช้เหตุผลว่ามันหายค่ะหายก็ได้ค่ะนะคะเวลาที่น้องไปทำพาสปอร์ตจะต้องมีใบแจ้งความนะคะแต่ยังไม่ต้องไปแจ้งนะก่อนอื่นนะคะไปจองคิวก่อนค่ะเพราะกว่าจะได้คิวทำพาสปอร์ตนะคะโอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยเนี่ยรอไม่ต่ำกว่าสองปีนะคะส่วนบัตรประชาชนมันจะมีคิวที่ได้ไวนะคะได้ไวกว่าว่างั้นเถอะอันนี้มาดามอัดคลิปอยู่เมษายน คิวเปิดมานะคะเดือนหน้ามันจะเป็นรอบของสิงหาคมนะดังนั้นถ้าต้องการใช้ด่วนต้องจองแยกกันเลยนะคะบัตรจองอีกอันพาสจองอีกอันนะคะแต่ว่าถ้าไม่ด่วนจองแค่คิวพาสก่อนก็ได้นะคะลงทะเบียนจองคิวพาสปอร์ตไว้เลยก็รอไปเรื่อยๆค่ะใครที่ไม่อยากตามเองนะคะมีทีมงานของมาดามช่วยดูแลนะคะดูแลให้จนกว่าน้องจะได้คิวเราจะคอยติดตามให้น้องสอบถามได้ตลอดนะคะอ่ามาดามรับจองคิวบัตรประชาชนจองคิวพาสปอร์ตนะคะใครสนใจทั้งที่แอปเขียวแอปฟ้าได้เลยค่ะทีนี้สำหรับคนที่จะจองเองนะคะก็กดเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตนะคะเว็บจองคิวพาสปอร์ตค่ะกดเข้าไปค่ะทุกสี่เดือนนะคะคิวมันถึงจะลดลงครั้งหนึ่งนะคะคิวตอนนี้ไปกว่า สี่หมื่นแปดพัน กว่านะดังนั้นน้องกดเข้าไปจองตอนนี้ก็รอน่าจะไม่ต่ำกว่าสองปีนะคะถึงจะได้คิวไปทำพาสปอร์ตแต่แน่นอนค่ะไม่จองไว้ได้ไหมมันก็ได้นะคะเวลาที่น้องจะกลับค่อยทำพาสขาวแต่ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ค่ะเช่นสมมุติว่าเราถูกจับก่อนนะในอนาคตเราไม่รู้ตมยิ่งกว่าล้างหนักมันอาจจะติดคุกตมยาวนานสำหรับคนที่ไม่มีพาสนะคะอาจจะต้องอยู่คุกตมสิบสี่วันจนกระทั่งถึงหนึ่งเดือนนะคะซึ่งหลายคน ไม่อยากจะใช้ชีวิตอันหดหู่นะคะที่ต้องถูกควบคุมนะคะอยู่ในคุกของตมเขาก็เลยนะคะไปลงทะเบียนจองคิวไว้ก่อนได้ช้าได้เร็วช่างมันนะคะถ้ายังไม่ได้กลับตอนนี้ก็ลงไว้ก่อนค่ะได้ตอนไหนก็ตอนนั้นเนาะมันก็จะดีกว่านะคะเพราะเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะมีพาสปอร์ตพร้อมนะคะและเงินสดพร้อมนะคะเงินพร้อมอ่ะที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินอ่ะมันก็จะได้กลับที่ประเทศไทยเร็วส่วนคนไม่มีพาสนะคะมันก็จะได้กลับช้าเพราะกว่าตมจะทำเรื่องมาที่สถานทูตไทยเพื่อออกพาสขาวให้นะเขาจึงต้องบอกว่าบางคนรอกันเป็นเดือนนะคะดังนั้นน้องตัดสินใจเอาเลยค่ะส่วนเหตุผลในการไปทำพาสปอร์ตใช้เหตุผลว่าหายก็ได้ค่ะต้องมีใบแจ้งความนะคะไปทำหรืออนาคตถ้าเขาไม่ใช้ใบแจ้งความแล้วเดี๋ยวมาดามทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ณปัจจุบันเดือนเมษายนเนี่ยเท่าที่มาดามนะคะมีน้องมาแชร์เนี่ยจริงๆแล้วกรมการกงสุลนะเขาประกาศว่า พาสหายในต่างประเทศนะไม่ต้องใช้ใบแจ้งความแล้ว แต่เท่าที่สอบถามจากทางสถานทูตไทยนะคะ ในเดือนเมษายน คลิปของกองกลางกงสุลเนี่ยออกมาประมาณวันที่ สี่ เมษายนนะว่าไม่ต้องใช้นะคะ แต่โทรสอบถามนะคะ หรือเข้าไปติดต่อสอบถามที่สถานทูตไทยในเกาหลีก็ยังบอกว่าต้องใช้อยู่ดังนั้น ยึดตามนี้ไปก่อนถ้าอนาคตนะคะพาสหายไม่ต้องใช้ใบแจ้งความเดี๋ยวมาดามจะมาอัปเดตคลิปให้อีกรอบหนึ่งดังนั้น รีบไปจองคิวไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะช้าออกไปนะ ใครยิ่งไม่จองเนี่ยคิวตอนนี้ไป สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะ ยิ่งช้าเนี่ยก็จะกลายเป็น ห้าหมื่น หกหมื่น นะรีบกันเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะจองให้มาดามจองให้ก็ทักมาได้เลยนะคะ